สวัสดีครับผมอาคมคาวตองแมคครับ วันนี้ มีโอกาสได้ไปเยี่ยมผู้ที่ดื่ม อาหารเสริมคาวตองแมคที่จังหวัดกระบี่ เลยได้นำมาฝากคุณผู้ชมกัน ให้ติดตามรับฟังว่าผลการดื่มอาหารเสริมคาวตองแมคแล้วเป็นยังไง คาวตองแมคเป็นอาหารเสริมที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาโดยเภสัชกรอุดมรินคำ เป็นสมุนไพรไทย 100% ผลิตมาจากใบคาวตอง หรือใบพลูคาวหรือใบก้านพลูนะครับ กรรมวิธีการผลิตถูกหลักอนามัยนะครับ เป็นการควบคุมผลิตโดยเภสัชกรอุดมรินคำได้มีอย.รับรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย.รับรองเป็นที่เรียบร้อยอาหารเสริมคาวตองแมคนะครับดื่ม ทานควบคู่กับยาตามแพทย์สั่งได้ตามปกติไม่แนะนำให้ดื่มหรือว่าทานร่วมกับสมุนไพรตัวอื่น การดื่มอาหารเสริมคาวตองแมค ดื่มวันละ2 ครั้ง ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้ว ดื่มเลยนะครับปริมาณประมาณ15 ซีซีนะครับมีเลขบอกตรงนี้15 ซีซีนะครับ15 ซีซี เช้าและก่อนนอนทุกครั้งนะครับสังเกตอาการของตัวเองถ้ากินแล้วมันมีอาการกระทุ้งแปลกๆอย่างเช่นปัสสาวะบ่อยนะปวดหลังปวดเอวมากขึ้นหรือว่านอนไม่หลับนะครับก็ผมจะมีกระดาษมีข้อมูลแจ้งให้ทราบว่ามันเป็นอาการกระทุ้งของคาวตองแมคนะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างก็ลองไปติดตามดูกันดูว่าผู้ที่ดื่มอาหารเสริมคาวตองแมคแล้วได้ผลเป็นยังไง โปรดสังเกตนะครับอาหารเสริมคาวตองแมคของแท้จากทีมงานอาคมคาวตองจะต้องมีใต้ลักษณะกล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่คือคาวตองแมคของแท้แน่นอน และที่ใต้ฝากล่องทุกกล่องนะครับจะต้องมีลายเซ็นของผมอาคมคาวตอง ใต้ฝากล่องทุกกล่องถึงจะเป็นคาวตองแมคของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าปัจจุบันมีของปลอมลอกเลียนแบบกันเยอะแยะ และในช่วงเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ เรามีขนาดบรรจุพิเศษขนาด 450 ซีซีนะครับขวดเล็กนะครับประมาณนี้ เราจำหน่ายในราคาขวดละ700 บาทบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยแบบเก็บเงินปลายทาง สนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับตามข้อมูลที่ขึ้นในด้านล่างนี้ที่ ได้บอกให้กับคุณผู้ฟังทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับคาวตองแมคขนาดใหญ่บรรจุ 750 ซีซีจำหน่ายขวดละ 1,200 บาท บริการจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันว่าเป็นยังไงกันบ้างกับผู้ที่ได้ดื่มจริงเห็นผลจริงกับอาหารเสริมคาวตองแมคครับ
ของพี่จินดานะครับ จากที่ ตอนนี้อาการทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับ ความพึงพอใจก็บอกว่า 100% นะครับ วันนี้เนี่ยทางทีมงานของเรามาเนี่ยได้มาจ้างให้พูดไหมครับ
ไม่จ้างค่ะพูดเอง
นะ ด้วยความเต็มใจนะครับ
ค่ะเต็มใจค่ะ
ทีนี้ วันนี้ที่เราบันทึกเสียงวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตเอาไปออกอากาศนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เป็นวิทยาทานให้กับคนอีกหลาย ๆ คนนะครับ อนุญาตไหมครับ
อนุญาตค่ะ
อนุญาตนะครับในราคา 1,350 บาทต่อขวดเนี่ย แพงไปไหมสำหรับ
ไม่แพงไม่แพงค่ะ
ไม่แพงนะครับ กับที่เราได้ร่างกายสุขภาพดีกลับคืนมานะครับ
ค่ะ
จะคุณให้คุณจินดาปานจันทร์นะครับ ฝากถึงคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ก็กินกาวตองแล้วก็ดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นมากเมื่อก่อนเป็น
ว่า ข่าวตอง ครับ
ผังผืดอะไรมันก็หายปวดท้องอะไรก็หาย
ครับ
หายหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็อยากให้เขาผู้ชมอะไรกินดูเผื่อจะหาย
ครับ เหมือนอย่างเรา
ค่ะ
นะ ถ้าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ย สงสัยว่าจริงไหม
ค่ะ
นะเป็นหน้าม้าไหมนะ
ค่ะโทรมาถามได้ค่ะ
โทรมาถามได้ที่คุณจินดาหมายเลขโทรศัพท์ครับ
ค่ะ
หรือว่าแวะมาเยี่ยมที่บ้านก็ได้ที่บ้านร่มเย็น
ค่ะ
ชื่อร้านจินดามินิมาร์ท
ค่ะ
นะครับ ในหมู่บ้านร่มเย็นเข้ามาก็จะเจอร้านมินิมาร์ทในหมู่บ้านเลยก็แวะมาเยี่ยมพี่จินดาได้นะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ทีมงานคาวตองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณจินดาที่ให้เกียรติกับทางทีมงานคาวตองนะครับ มาเยี่ยมที่บ้านแล้วก็เล่าถึงประสบการณ์ในการดื่มสมุนไพรคาวตองให้กับพี่น้องอีกหลาย ๆ ท่านที่ยังท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ เรายังมีสมุนไพรดีๆ โดยเภสัชกรคนไทยนะครับ สมุนไพรไทยนะครับ วันนี้ทีมงานขอบคุณคุณจินดาปราณจันทร์นะครับ ที่ได้ร่วมงานกับให้ข้อมูลกับทางทีมงาน ขอให้คุณทางคุณจินดามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ค่ะ
อยู่คู่ลูกคู่หลานไปนานๆแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิปกันจบแล้ว หลายๆคนก็บอกว่า อาคมจ้างให้พูดหรือเปล่าผมกล้ายืนยันได้นะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงที่เราได้สัมผัสจริงๆกับผู้ที่ดื่มอาหารเสริมคาวตองแมคผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับไปพบกับผู้ที่ดื่มอาหารเสริมคาวตองแมคส่วนมากเมื่อก่อนก็จะเป็นคลิปเสียงนะครับวิดีโอไม่ค่อยมีแต่มีบางครั้งนะครับที่เราได้บันทึกเป็นภาพไว้ก็พยายามทำมาติดต่อตัดต่อให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้ออาหารเสริมคาวตองแมค ขนาดขวดบรรจุ750 ซีซี 1,200 บาทบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยของแท้นะครับจะต้องมีลายเซ็นของผมอาคมคาวตองใต้ฝากล่องทุกกล่อง ระวังของปลอมและลอกเลียนแบบนะครับ และมีขนาดบรรจุ 450 ซีซี ราคา 700 บาทบริการจัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางทั่วไทยเหมือนกัน อย่าลืมนะครับสั่งซื้อได้ในกล่องข้อความด้านล่างนี้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ กำลังใจให้กับทุกคนมีความหวังกำลังใจสู้ต่อไปกับ วันนี้ให้ดีที่สุด